Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> แล้วกลับเข้ามากันอีกแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่เมื่อเช้าพี่ก็ได้กินเกลือรู้สึกแข็งแรงอร่อยดีไปแล้วนะครับกระปี้กระเป๋าเลยทีเดียว <laughs> ต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม จริงๆ ทำอย่างนี้บ่อยๆก็ไม่ดี <laughs> เดี๋ยวโรคไตดามานะครับอ่า โอเคให้มันได้อย่างนี้สิลีกก็ไม่ให้กูเข้าไปตีนะครับแล้วก็ แถมยังแจกเกลืออีกต่างหาก ใจดีจริงๆ <laughs> สำหรับน้องที่เกลือเหมือนพี่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับหรือว่าไม่ได้เข้าไปตีลีกก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าก็ ฟาร์ม <laughs> เพราะเรามันสายฟรีไงเมื่อสายฟรีก็ต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับเออเห็นไหมพี่ก็มีทรัพยากรเยอะได้นะครับถ้าเราขยันฟาร์มขยันอะไรอ่ะเข้ามาบ่อยๆนะครับเก็บตังค์เก็บเหรียญแล้วก็พยายามเอาเหรียญไปแลกนะครับแลกของต่างๆนะครับเออ <laughs> มา สรุปลีกกันหน่อยก็แล้วกันนะเมื่อเช้าก็สรุปไปทีหนึ่งแล้วเนี่ยสรุปครั้งที่สองแล้วนะพี่ก็อยู่แรงบ๊วยอันดับที่หนึ่งร้อยวู้ฮู้ <laughs> ทำไมต้องพูดบ่อยๆเพราะว่าเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ไงจะได้รู้ว่าพี่อยู่แรงบ๊วยนะ <laughs> ก็ยังไม่ได้เข้าไปตีเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมีหกตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่คิดจะปั้นด้วยเพราะว่าไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> ใครจะไปทันเราบ้าจริงเลย <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะสไปโนเจนสอง <laughs> เออเอาชื่อคลิปดีฝ่านะอ่าอันดับบ๊วยก็รวยได้ <laughs> เอาอย่างนี้ดีฝ่านะอ่ะมา วันนี้ผมจะจะเข้าไปตีแพ็คที่แม่งยากที่สุดในวันนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะยากที่สุดนะเพราะว่า มันใช้แต่การ์ด rare นะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่การ์ด rare ดิการ์ด super rare นะครับซึ่งของพี่ไม่มีตัวมีตัวไฮผิดบิดแค่ตัวเดียวเอง <laughs> เฮ้ยมีสองตัวนะนี่ไงมีสไปโนแรปเตอร์ด้วยนะครับอ่าแต่ว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่นะเพิ่งมีใบเดียวนะครับ มามาวัดใจกันว่าเราจะสามารถสู้มันได้ไหม <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหมอ่ะของรางวัลที่เราจะได้นะครับก็คือบรรดาการ์ด super rare ทั้งหลายนะครับแต่มันก็มีการ์ดที่เราอยากได้อยู่ก็คือการ์ดใบนี้นะครับห่างห่างตุ้มนะครับ <laughs> หนามตุ้มนะครับซึ่งแม่ง เราใช้ดินเอแดงซื้อไม่ได้นะครับต้องใช้อัญมณีเท่านั้นนะครับอ่าต้องเรียกอะไรอ่ะ อ่า ต้องเรียกอะไรเจมเจมยุง <laughs> เขาเรียกอัมพันยุงมาเจนยุงอะไรอ่ะเออแล้วก็พาโลโลปัสนะครับซึ่งเราไม่ได้เลยนะครับแล้วก็แอโร่ไททันเราก็ซื้อไม่ได้นะครับโหหลายตัวเลยเนี่ย ที่เราใช้นั้นซื้อไม่ได้นะครับซื้อใช้ดีเนซื้อไม่ได้นะครับอ่ะเผื่อจะเปิดได้ตัวดีๆกับเขาบ้างนะครับ <laughs> มานี่ไงพี่ก็เลยยังไฮบริดตัวนี้ไม่ได้นะเพราะโลปัสของพี่ยังไม่เลเวลสี่สิบนะครับบ้าชิบหายเลย <laughs> มามาดวลกันดีกว่ามันบังคับไหมไม่บังคับนะครับอ่าบังคับการ์ดอย่างเดียวมาบังคับการ์ดอย่างเดียวนี่ก็หงายท้องกองกอยแล้ว <laughs> เออมันมีร้อยฝ่าไม่ไม่ไหวไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้เฮ้ยไหวซิต้องสู้ได้เอาซอมาเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าสาม raptor จะเอาชนะได้หรือไม่นะครับ <laughs> เลย หกแสนสองหมื่นห้าพันเลยนะโอ้โหไม่ธรรมดานะมาเลย <laughs> damage แกกับฉันก็ไม่ต่างกันมาเลยแต่เลือดแม่งเก้าร้อยเลยเก้าร้อยสามสิบเก้านะผมอยากรู้เหมือนกันว่า สามหนุ่ม raptor จะเอาชนะได้หรือไม่นะครับอืมมาเลย <laughs> พาราโซรานี่นะป้องกันสองไว้ก่อน gen สองอดทนไว้ลูก gen สองล่างแรกนับมาเลย เฮ้ยทำได้แค่นั้นแหละอสม <laughs> ไม่มีสะเทือนฉันมันเจ๋วแจ่มอยู่แล้วมาเลยนี่กระโดดขวนให้ตายห่าไปเลยทีเดียว อะไรโจมตีสาม ทำได้แค่นี้แหละโอ้โหใจมันไม่ได้ไงเรื่องของเรื่อง <laughs> มาเก็บไว้สี่นะครับ อดทนไว้ก่อนลูก ยังไงก็ชนะได้โจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับซึมตายโอ้ย แก้แค้นหน่อย <laughs> วินาทีแก้แค้นมาถึงแล้วนะครับอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเฮ้ยไม่ถึงนะขาดหน่อยโจมตีสี่แล้วก็เก็บไว้เพื่อนสี่เลยนะครับตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะตบหน้าเขาให้ให้มันรู้กันไปฮู้ฮู้ใหญ่แค่ไหนก็ยังต้องล้มนะครับเดี๋ยวเอาคอมปี้มาเล่นไม่ได้คอมปี้กัดทอง <laughs> ไม่มีคอมปี้นี่เอง ชิบหายแล้วโดนสามเออมันเหลือหนึ่งอีก งานหนักเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ย โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเป็นพันเลยอ่าโจมตีสาม ต้องโจมตีสี่นะเนี่ยเพราะว่าเผื่อมัน แล้วก็ เฮ้ยกดเกิน <laughs> ชิบหายมือไปโดนอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองอยู่แล้วนะครับมา เฮ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังเราตายไหมเนี่ยชิบหายแล้ว มันมีห้าเลยไม่ตายเฮ้ยมายังไงก็ไม่ตายง่ายๆหรอก โจมตีเต็มที่ก็หกร้อยไม่ตายหรอกมา นั่นไงอุ้ยโจมตีแค่สามเองอ่ะมันเหลือสองนะครับ <laughs> พลาดแล้วแกตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ตายซะเลยไม่ได้ใช้ไม่ตายตายซะเถอะเรียบร้อย ไปแล้วนะครับพาราโซล่านะครับ ชนะแล้วเว้ย อ่าไม่ชนะได้ไง raptor หน้าขี้โกงซะขนาดนั้นนะวู้เฮ้ยหูมันเล่นไฮบริดหมดเลยแต่ว่ามีแต่กินพืชไง <laughs> ไม่กลัวแกเลยมาแน่เอานี่มาตัวหนึ่งครับแล้วก็เอานี่เอ้ยไม่เอาดีฟ่าตัวนี้ damage น้อยฟ่าผมเลือกตาม damage นะครับ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ damage น้อยสุดต่อสไปโนก่อนอ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้โอเคไปเลย แหมแพ้ง่ายๆก็ให้มันรู้ไปสิเฮ้ยเลือด damage ก็ใกล้เคียงกันมาเลย อ่าโจมตีก่อนด้วยเป็นไงเบิกเลิกเบิกชัยเฮ้ยไม่นะฉันก็มีเหมือนกันสไปโนแต่ว่าไม่ใช่ gen สองนะชิบหาย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันอาจจะเอามาออก Clash of Titans ก็ได้ <laughs> อ่ายังไงเราก็ไม่ตายหรอกเออโทษโดนป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อโดนสี่อันนะไม่โดนสี่แน่ๆ <laughs> โดนสามนะมาเลย เราป้องกันหนึ่งไว้แล้วอมตะชัวร์ เอ้ยไม่กล้าโจมอ่ะใจมันไม่ได้ไงอ่าผมก็จะป้องกันสองเผื่อรอดนะครับมาเลยอันแน่รอดแน่ๆถ้ามันขืนป้องกันอย่างเงี้ยผมรอดแน่ๆนะครับโจมตีสามผมไม่ตาย อึดทน หนี <laughs> แกคิดจะหลอกล่อฉันใช่ไหม <laughs> ฉันจะป้องกันสี่เลยแล้วก็เหลือไว้สองเฮ้ยเอาสิ จะล้มแกในตัวแรกนี่แหละมาเลยยังไงก็ไม่ถึงเก้าร้อยหรอกมา โจมตีเจ็ดเหลือไว้หนึ่งไอ้รู้มาก อะซัมผมไม่เป็นไร <laughs> แค่นี้แค่สกิดเท่านั้นเฮ้ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ ป้องกันไหมป้องกันไหม อ่า ป้องกันสามก็อยู่นะเนี่ย ใจเรามันได้อะป้องกันป้องกันสองก็พอ <laughs> มาตายซะเถอะอย่าอยู่เลยตบมัน ไม่นะให้มันรู้ไป ว่าสไปโนนี่มันแข็งแกร่งที่สุด <laughs> มากล้าโจมตีสี่ไหมล่ะฮะสเตโกเซราทับไม่กล้านะครับอ้าวอ้าวใจนายมันไม่ได้ <laughs> ป้องกันป้องกันสี่เลยแล้วก็เหลือไว้หนึ่งนะครับ นั่นไง <laughs> ถ้าแกโจมตีมาก็ติดหลุมพรางแน่จะบอกให้ฉันตัวเดียวนี่แหละจะโค่นเนี่ยหมดเลยมา ไม่โจมตีว่า หายแล้วถ้าไม่โจมตีนี่เดี๋ยว ถ้าผมป้องกันห้าถ้าเกิดมันมีแปดอ่ะ อันตรายสุดๆเลยไม่เอาแล้วไม่เล่น <laughs> มาไม่เล่นทำอย่างนี้ดีกว่านะครับอืมมีห้าเหมือนเดิมมีหกแล้วว่ะทีนี้มันใส่แน่นะครับ <laughs> จีบายแล้วตายแกแกะไม่โจมเอ้าไม่โจมก็เสร็จโกสิอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอดใจไม่ไหวต้องโจม <laughs> โจมตีห้าไปเลยแล้วก็เหลือไปสามนะครับนี่ไงอดใจไม่ไหวต้องโจมตายซะ ซ้ำเรียบร้อยวู้ <laughs> มา อุ้ยมีแปดแล้วว่ะมันต้องใส่เต็มเกลียวแน่สภาพนี้นะครับ เฮ้ยโจมตีห้าผมไปแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งไปเลยปะโถเอ้ยสไปโนลูกรักกู <laughs> ปะ จัดการมัน ลาจาซอรัส กัดมันให้ขาดไปเลย แกก็พ่อ ตายซะนี่แน่ ซ้ำกระเด็นไปเลย <laughs> ดังซ้ำโอเคเรียบร้อยจัดการด้วยลาจาซอรัสนะครับยังไงโมเดลมันก็น่าดูฝ่าไอ้นี่นะครับจีแกน <laughs> จีแกนโมเดลห่วยมาก <laughs> โอเคก็ยังหล่อเท่นะครับผมใช้ตัวจนจะหมดแล้วว่ะเอามาเล่นจนเฮ้ยชิบหายแล้วกินเนื้อเหลือ raptor ตัวเดียว <laughs> กินเนื้อเหลือ raptor ตัวเดียวว่ะทำไงดีวะเนี่ยอ่าเอ้ยเราจะซัดกันด้วยพลังเลยก็ได้เออเดี๋ยวเราจะบวกกันด้วยกำลังเลยนะครับผมก็จะเอาเป็น ไปกินพืชเราเยอะกินพืชเราเยอะเราไม่ต้องกลัว เดี๋ยวดูก่อนขอรู้ขอเล็งก่อนนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาไอ้ยกสุดท้ายนี่ อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้ <laughs> เอาน้ำไปตัวหนึ่งก็แล้วกันอ่านี่ก็คงพอสู้ได้แล้วแหละก็ดูดีสูสีแล้วแต่อย่าเอานกไปก็แล้วกัน <laughs> อย่าเอานกไปก็แล้วกันนะครับเออลุย <laughs> ฉันก็มีเหมือนกันไอ้นามโล่ <laughs> แกนี่ไฮบริดมาจากฉันใช่ไหมฉันจำได้ ลักษณะแกเหมือนเผ่าพันธุ์เดียวกับเรา เออไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่าป้องกันไปก็เท่านั้นนะครับ <laughs> เป็นการต่อสู้กันระหว่างรถบัมนะครับดังนั้นก็เลยแบบว่าความเสียหายน้อยหน่อย <laughs> นี่ไงเห็นไหมโถ่เอ้ยบัมเราได้แค่นี้โถ่เอ้ย ไม่จัดจานเท่าไหร่มา <laughs> เดี๋ยวถ้าเพลอแล้วเมื่อเดี๋ยวกูจะจัดการมึงอยู่นี่แหละ อันนั้นอันนั้น ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> มา อันน่ะป้องกันสองนะครับ จิบหายแล้วถ้ามันโจมตีเราสามเราไปเลยนะเนี่ย <laughs> เอาไม่กล้าโจมตี ไม้บอกแล้วใจมันไม่ได้ไงโถ่เอ้ยเราเรื่องใจมันแข็งฝ่าเยอะ นะดูกลัวห่างตุ้มเราไงเห็นไหมห่างเรากลมใหญ่ฝ่า <laughs> มันใช่ที่ไหนอะไม่โจมตีว่าโอ้โห อะไรวะเนี่ยอ่าผมก็จะ ป้องกัน หนึ่งสอง สาม สี่ยังก็ต้องป้องกันสี่อยู่ดีอะ เอ้ยป้องกันสี่เหมือนกันนี่มันสาย เรียกว่าสายเปิดโล่ <laughs> มาเลยอาโจมตีสี่เสร็จผมแล้วนะครับนี่ไงโดนล่อหลอก <laughs> อดใจไม่ได้อะเซ มันแน่อยู่แล้วอะเราใจใจมันนิ่งอะใจมันนิ่งโอ้ต้องโจมตียันสี่เลยล่ะแล้วเก็บไปสี่นะครับยังไงก็ล้มได้ตัวหนึ่งแล้วแน่ๆ <laughs> ตายซะไอ้พวกลืมเผ่าพันธุ์ตัวเองเรียบร้อย มาอีกแล้วพวกมึงนี่บิดกันแล้วเกินรถแรง <laughs> มา โจมตีสี่ไปเหมือนกันนะครับแต่สแต็กมันไม่เหลือแล้วโอเค <laughs> ถึงแกจะโลเกาะหนามเขาอะไรเยอะแยะก็เท่านั้นแหละดูตัวฉันซะก่อน จะกระทืบให้ไม่เลี้ยงเลยโอ้โหต้องโจมตีสี่เหมือนกันนะครับแล้วก็เก็บไว้สี่นะครับให้เคลากลงน้ำไปสักตัวหนึ่ง <laughs> นี่นะเรียบร้อยเฮ้ยตายไปซะ โอ้โหแองกิโลดูคัสนะครับ เอ้ยตัวเราพอๆกันฉันซุปเปอร์โอ้โหเราตัวใหญ่ฝ่าด้วยนะโจมตีสองนะครับเฮ้ย <laughs> เอ้ย แสดงว่าอยากเจอช้างชนช้างยักษ์ชนยักษ์ใช่ไหมได้เลย ต้องเจอท่าไม่ตายส่งเพิ่ม ขอยืมชื่อท่าหน่อยละกันเอิร์กเฟกนี่นะเรียบร้อยตุ้ม <laughs> ให้มันรู้จักสมั่งนี่มันธาตุดินนะ <laughs> เออเดี๋ยวฉันกลับเข้าบอลแล้วโถ่เอ้ย แม่พูดอย่างกับโปเกมอนมันไม่ใช่มันคนละเกม <laughs> อ่ะมายกสุดท้ายนะครับได้การ์ดเฮ้ยมันมีกินเนื้อแล้วว่ะชิบหายจะจัดเลยนะเสือกเอาน้ำไปเล่นแล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า เออไม่กลัวเท่าไหร่เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอาเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนมาใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องใช้กินพืชกำลาบใช่ไหม กินพืชตัวไหนแข็งแกร่งมั้ง <laughs> กินพืชตัวไหนแข็งแกร่งก็ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ต้องเอาน้ำไปอีกตัวหนึ่งเอาไปเก็บทุกตัวเลยเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันเออมาลุย <laughs> แกต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วแหละฉันรู้ เออสามร้อยสี่สิบสามอุ้ยไม่เท่าไรไม่เท่าไร โจมตีก่อนตัดกำลัง ไม่นะไอ้อ้วนนี่ <laughs> ไอ้ฉีเล็กอ้วนนี่มาเลย โอ้ super super เรนโดไททันนะครับชื่อมา นี่นกตัวนี้เราก็มีแล้วนี่ว่าไอ้ก๊อฟ <laughs> ไอ้นกก๊อฟนะครับอ่าผมเรียกมาไอ้ก๊อฟ <laughs> มา อือหือมันป้องกันหนึ่งนะครับมาเลยมีสองเท่ากันนะความได้เปรียบมันไม่มีแล้ว <laughs> ยังไงก็เสร็จโกความได้เปรียบแกมันไม่เหลือแล้ว ชิบหายแล้วนี่ไงมันได้เปรียบแล้วนะครับ <laughs> ตามจบมันต้องโจมตีห้าเว้ยอันน่าโดนบังคับไม่โจมตีห้าแต่เรารู้ทันโอเค พี่คาโปเราก็ได้ทำให้เพื่อนแบบ สุดติ่มแล้วอะสุดติ่ม <laughs> ยังไงแกก็ไม่มี stack เตรียมตัวตายโอ้โหโจมตีสองทีอยู่เลยอะไม่ธรรมดานะครับจัดการมันแองกิโลซอรัส ฟาดหางมันหนีไม่ใช่ดิฟาดหางใส่หน้ามันดิไม่ใช่ฟาดหางมันปะโถไปฟาดหางมันทำไมฟาดเข้าตัวดิ มาไฮบิดอีกแล้ว <laughs> มาเลย เออเหมือนไม่กล้าว่ะโอ้โหนี่ขนาดมันเจอกินพืชนะเนี่ย นะใจมันไม่ได้ มาผมแล้วหลอกให้มันใช้ stack นะครับอ่ามันมีหกอย่างนี้มันต้องโจมตีหกแน่ๆ <laughs> stack มันก็ไม่เหลือแต่ถ้ามันโจมตีห้ามันโดนส่วนตายเลยนะครับนั่นฉลาดเหมือนกันนี่โอเคโดนบังคับแพ้ <laughs> เสร็จก็โดนบังคับแพ้ไปแล้วนะครับอืมโจมตีหนึ่งโจมตีสองอยู่เลยนะครับแล้วก็อุ้ยเหลือร้อยฟ้าฟ้าป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามไปเลยแล้วเก็บไปเหลือไม่ตายซะหน่อยนะครับ <laughs> ตาย บอกแล้วให้ส่งการ์ดดีๆมาก็ไม่เชื่อ <laughs> ต่อให้เช็คกำลังกันใช่ไหม เอ้ยกล้ากัดเราด้วยอ่ะ หนีทำอะไรเราไม่ได้หรอกตัวใหญ่ซะเปล่า damage ไม่มี <laughs> ตายซะเถอะ ฉันจะโชว์ท่าสุดยอดให้ดู กระโจนใส่มันไม่นะก้มหน้ามาใช่ไหมโดนเต็มเหนียวชนะแล้วเฟ้ยเฮ้ย โปโตโซคัสก็พาผมชนะไปแล้วนะครับอืมอุ้ยติ๊กติ๊ก สิ่งที่อยากได้ก็คือการ์ดสีเทาๆนั่นแหละเพราะว่าข้างในจะมีของแถมนะครับปัดดื้อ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 เฮ้ยได้การ์ดเทาๆจริงๆด้วยว่ะ <laughs> ต้องมีแบงค์อยู่ในนี้ชัวร์แบงค์โอ้โหอาหารเฮ้ยแต่ก็ดีของฟรีดีทั้งนั้นน่ะเห็นห่างแล้วนะครับอ่าปโตสุคัสนะครับนั่นไงตัวที่ผมใช้จัดการไปตะกี้เลย <laughs> เรียกว่าเราใช้ตัวไหนตัวสุดท้ายเปิดได้ตัวนั้นเลยทีเดียวนะครับก็ยังดีเอาไว้ไฮบริดได้นะครับ <laughs> พันสองพันไม่เปิดแน่นอนนะครับ นี่ไงเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องตีนะครับนั่นไงเหลือแค่สองเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวเย็นๆเจอกันนันเนี้ยการ์ดทอง ต้องนอนรอเราแล้วโถ่เอ้ยผมก็ ไปเสียไปไม่เยอะเว้ยทรัพยากรยังพอไหวนะครับแต่ต้องไปบวกกันที่ skill นะครับอ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับได้ตีแพ็คเดียวกันเปล่าได้การ์ดอะไรดีไหมหรือว่าไม่ดี นะแต่สำหรับพี่ดีทั้งนั้นนะเพราะว่าต้องฟาร์มไงช่วงนี้ <laughs> ไปก่อนดีฝ่านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละเฟ้ย